ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับวันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 4 กรกฎาคม 2567 นะครับผมก็เป็นเวลาช่วงเช้าครับวันนี้มาร้านบางถังแต่เช้าครับ นี่นะครับ มาร้านบางถังแต่เช้าครับ ยางหัวครับยางหัว ชีชิบเอาไปจัดการอยู่ครับ
33 Channel
เจอช่างใหญ่ครับช่างใหญ่ ช่างเน็ต ช่างใหญ่เราครับ ช่างใหญ่ครับช่างใหญ่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้ทำอะไรครับ
ทำช่วงล่างครับผ้าเบรก ลูกหมาก
พระเบรกลูกหมาก บางถังของเราครับ
หน้าตาก็ใช่ได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดงาน
นี่เจ้าอีซูซุคันนี้ครับ อันนี้ก็ช่างใหญ่ของเราอีกคนครับน้องชีชีพครับหรือน้องต้อของเราครับ เดี๋ยวน้องต้อดำเนินการให้นะครับ พี่เติมลมมาเนี่ย
นี่ปะไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าแผลมันใหญ่ครับ นี่นะครับแผลมันใหญ่ครับปะไม่ได้แล้วนะครับ
เฮ้ย นี่ครับ โดนน็อตครับ ที่นี่น็อตชุมครับ ฝากไว้เนี่ยครับ โดนตรงดอกยางพอดีเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวน้องชีชิบจัดการให้ครับ อยู่ที่ร้านบางถังครับ เช้าวันนี้นะครับพฤหัส ที่ 4 กรกฎาคมนะครับ ก็โอเคครับผม อัปเดตคลิปครับผมยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับนี่ช่างในตำนานครับช่างหมูครับ